ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารเรื่องของคริปโตในรูปแบบที่มันชิลๆพูดคุยกันเล่นๆนะครับ ในส่วนของเจ้ามือ Ethereum รายใหญ่นะครับ เริ่มถือ shibainu ไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ แม้ว่าราคาเหรียญจะพุ่งขึ้นก็ตาม นั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่าต่อให้วันนี้ราคาเหรียญของ shibainu มันพุ่งขึ้นนะครับ ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับของเมื่อวาน อ่า วันนี้ก็ยังอยู่ทรงๆราวๆนั้น เพียงแต่ว่าเจ้ามือรายใหญ่ของ Ethereum เนี่ยยังไม่ได้ถืออย่างเต็มที่ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะยังรอนะครับ ดูกระแสตลาดว่ามันจะเป็นยังไงในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้เนาะ และต้นเดือนนะครับ พฤศจิกายนจะมีการประชุมของ อ่า เอส โอ เอ็ม ซี แล้วก็ในส่วนของเฟดพวกนี้นะครับ ก็จะมีช่วงของวันที่ สาม กับวันที่ สี่ ต่อเนื่องกันในส่วนของ Non Farm Payroll ด้วยนะ อ่า เพื่ออาจจะรอจังหวะนั้นว่า เออ ถ้าเกิดว่ามันพุ่งขึ้นมาแบบนี้ โอกาสที่เหรียญมันจะเป็นตลาดกระทิง น่าจะมีโอกาส แต่ว่าก็ต้องรอดูในส่วนของวันที่ สาม วันที่ สี่ เนี่ย ราคาเหรียญมันจะลงมาไหม ถ้าราคาเหรียญมันลงมา นั่นหมายความว่าเขาอาจจะซื้อมากกว่านี้ก็ได้ เพื่อที่จะเป็นการกำหนดทิศทางและเบนเข็มนาฬิกาให้ตลาดคริปโตว่ามันควรไปในทิศทางไหนกันแน่นะ ซึ่งการที่เขาถือไว้ประมาณเท่านี้ที่ยังไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้าน อาจจะเป็นการกักกลัวแบบว่าเออมันพุ่งขึ้นไปโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวนอกเหนือจากแผนการหรือว่าทิศทางที่เขาได้กำหนดเอาไว้อะไรประมาณนี้ นี่คือข้อสันนิษฐานของตัวผมเองนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วมันมักจะเป็นแบบนี้ก็คือว่ายังไม่ได้เทหมดหน้าตัก แต่จะแบ่งออกมาเป็นสัก สองถึงสาม ไม้หรือ สองถึงสาม รอบเพื่อดูทิศทางของตลาดนะว่าถ้าเกิดวางเงินลงไปตุ้มแล้วเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะครับ เหมือนกับแบบหมากรุกนะครับ ก็คือลองโยนตัวควีนหรือตัวขุนออกไปก่อน เพื่อดูว่าจะมีการตอบโต้จากฝั่งตรงข้ามหรือว่ากระดานหรือว่ากระดาษ กระดานของหมากรุกมันจะตอบโต้มายังไงแล้วค่อยเดินแผนต่ออะไรประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของเจ้ามือ Dogecoin นะครับ โอนเหรียญในส่วนของ Dogecoin กว่า เก้า ล้านดอลลาร์ไปยังกระเป๋า Binance นะครับ หลังจากราคาเหรียญพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงก็อาจจะเป็นการเตรียมในส่วนของการขายเพื่อทำกำไรหลังจากที่ดอยมานาน เพราะในส่วนของที่ผมได้บอกแล้วว่าก่อนหน้านี้คือวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก นี่คือการช้อนไม้สุดท้ายของตัวผมแล้ว แน่นอนครับว่าเรารู้อยู่แล้วว่า elon มัสก์เนี่ยเขาจะทำการซื้อในส่วนของ Twitter ถูกไหมครับ และเขาจะซื้อในส่วนของวันที่เราที่เขาปิดดีลไปก็เราที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ถูกไหมครับ อ่า และจะสิ้นสุดในของวันที่ เจ็ด ถึงจะเรียบร้อยเอกสารอะไรทุกอย่างนะ ก็ตอนจังหวะนั้นก็คือการซื้อไม้สุดท้ายแล้วคือรอบสุดท้ายของตลาดคริปโตในส่วนของเหรียญคริปโตอื่นที่เป็นเหรียญมีมไม่ว่าจะเป็นชิบะ dogecoin Baby Doge อะไรพวกนี้นะในส่วนของ Luna เองก็เหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะมีในส่วนของราคาลงมาอยู่นะ อันนี้ก็ไม่ต้องรีบนะครับสำหรับใครที่มั่นใจว่ามันจะไปในส่วนของ หก บาท เจ็ด บาท ก็มีโอกาสไปได้แน่นอนส่วนของตัว Baby Doge เนี่ยก็อาจจะ ขยับขึ้นมาบ้างเท่ากับโกชิบะเนาะที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนของ Dogecoin เนี่ยที่ elon มัสก์จะทำการให้ทำให้เกิดการ ไทยใช้เงินบน Twitter เนี่ยเป็นได้มากกว่า Twitter นั่นหมายความว่า Twitter สามารถแลกเปลี่ยนคริปโตได้ซื้อของได้โพสต์ได้ทวิตข่าวได้นั้นคือมันจะเป็นในส่วนของ รวมทุกอย่างนะครับอยู่ในเป็นแบบว่า Twitter ต้องสามารถทำได้มากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือเขาจะทำในส่วนของ payment ก็คือการจ่ายเงินด้วยคริปโตแน่นอนครับว่าเงินที่มันจะเอาถูกจับจ่ายในคริปโตนั้นมันจะมีส่วนของ Dogecoin เข้าไปด้วยซึ่งเป็นเหรียญที่ Elon Musk เขาสนับสนุนอย่างเต็มที่เนาะและตอนนี้ก็กำลังเร่งมือกับ ซี แซด นะครับทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเป็นจริงโดยเร็วที่สุดเนาะก็การพัฒนาใกล้เข้ามาแล้วเขาก็เลยกล่าวไว้ว่าในส่วนของ Dogecoin เนี่ยจะไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้อย่างแน่นอนเพราะเขาเคยไปมาแล้วถูกไหมก็แค่มี Elon Musk เข้ามากล่าวอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเขาเคยกล่าวให้ไปถึงมาแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากอะไรแล้วตอนนั้นเป็นเพียงแค่การกล่าวแบบเฉยๆแต่ตอนนี้มีในส่วนของ Product แล้วก็มีการใช้งานเข้ามาด้วยก็อาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากที่มันจะไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้นั่นเองนะอ่ะไปที่ในส่วนของข่าวต่อไปนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงสร้างนะครับโครงการของ ซี บี ดี ซี แต่ยังไม่แต่ยังมองข้ามคริปโตนั่นก็หมายความว่าเขาอาจจะยังไม่ได้สนับสนุนคริปโตสักเท่าไหร่นะแต่มันก็เป็นเค้าโครงครับว่าเราจะก้าวเข้าสู่ในส่วนของ ซี บี ดี ซี ในส่วนของการเงินโลกใหม่มากขึ้นเนาะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่าในอนาคตมันจะมีของคริปโตเข้ามาเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าถ้าเกิดทั่วโลกหรือว่าอะไรก็ตามแต่เขาสนับสนุนสิ่งนี้ขึ้นมาไทยจะไม่เอาด้วยมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ เป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่ามันก็เป็นการดึงดูดเงินเข้าประเทศนั่นเองเนาะก็เหมือนกับเทคโนโลยีใช่ไหมครับในเมื่อต่างประเทศเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าล้ำสมัยไทยจะไม่เอาเทคโนโลยีเหล่านั้นมาใช้มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้ประเทศก้าวหน้าและพัฒนาไปได้ไกลนะมันก็ต้องพัฒนาควบคู่กันไปกับหลายๆด้านหลายๆเรื่องนั่นเองถึงแม้กระนั้นครับในช่วงของฮาโลวีนนี้นะครับในส่วนของ Bitcoin นะครับตลาดคริปโตต่างๆมี Market เพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่น ล้านดอลลาร์ในช่วงปลายปีของตัว October เนาะก็ต้องเป็นอะไรที่น่าดีใจนะเพราะว่า ตลาดมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอมานานแล้วตอนนี้เขากลับมาเริ่มที่จะมีแรงวิ่งนะครับใต้ต่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีเพราะว่าในส่วนของปลายเดือนแบบนี้ก็มีในส่วนของเทศกาลฮาโลวีนหรือว่าในส่วนของเงินเดือนออกหรือว่าในส่วนของนักลงทุนจากสถาบันต่างๆเริ่มเข้ามานะครับโดยเฉพาะในส่วนของ BlackRock นะครับที่เป็นส่วนของ กองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติมนุษย์บนโลกนี้แล้วนะครับที่เขาหันมาเริ่มเก็บในส่วนของคริปโตแล้วก็ลงทุนในส่วนของคริปโตมากันแล้วนะไม่ว่าจะเป็น Black คือ BlackRock นี่คือเป็นกองที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในมนุษย์มนุษยชาติโลกนี้แล้วนะอ่าก็การที่เขาออกมาขยับแบบนี้นั่นหมายความว่ามันมีความที่จะ มีแรงพอสมควรที่เขาได้บอกไว้ว่าถ้าเกิดในส่วนของเฟดยังขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะครับมันเป็นสิ่งที่ ตลาดคริปโตเนี่ยอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เกิดหรือไม่ได้วิ่งแน่นอนในปีนี้อาจจะเลวร้ายนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นการตลาดหมีไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงปีหน้านะก็ถ้าเกิด BlackRock ออกมาพูดแบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะแต่ในส่วนของ BlackRock เขาก็ได้ถือหุ้นในส่วนของเอ่อ Ethereum หรือว่า bitcoin อะไรต่างๆอยู่อยู่นะ เพราะว่าอาจจะไม่ลงในส่วนของเหรียญอย่างเดียว แต่ก็เป็นการลงในส่วนของตัว เทคโนโลยีด้วยนะอ่าก็คือเป็นการกระจายนั่นแหละไม่ได้เก็บเหรียญอย่างเดียว อ่ะต่อมาคราวนี้ครับเราไปเจาะในส่วนของ Dokwon กันบ้างดีกว่าเนาะ Dokwon นะผู้ก่อตั้ง Terra นะครับถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ อ่าในส่วนของนาย Dokwon นะครับผู้ก่อตั้ง Terraform Labs นะครับแล้วก็ Luna Foundation Guard เนาะอ่าและในส่วนของนายนิโคลัสนะครับผู้ก่อตั้งบริษัท Terra นะต้องเผชิญหน้านะครับกับการฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายมูลค่ากว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์จากนักลงทุนที่ได้รับความเดือดร้อนในสิงคโปร์นะครับนักลงทุนจำนวน สามร้อยห้าสิบเก้า รายนะครับได้ทำการยื่นฟ้องบริษัท Terra ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยาและบอกนาย Dokwon นะครับและก็ แอล เอฟ จี นะได้ทำการหลอกลวงเกี่ยวกับนะครับนักลงทุนเกี่ยวกับในส่วนของตัว stablecoin ที่มีชื่อว่าตัว ยู เอส ที นะที่ไม่สามารถทำการ peg กับค่าดอลลาร์ไว้ได้ ซึ่งนะครับเขาก็มีการ ดำเนินการแล้วก็ฟ้อง Dokwon ให้จ่ายเงินกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์เนาะซึ่งตอนนั้น Dokwon อยู่ในสิงคโปร์เนาะแต่ตอนนี้ Dokwon น่าจะไปอยู่ในส่วนของดูไบไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็ต้องรอดูต่อว่า Dokwon เนี่ยจะจ่ายเงินให้กับนักลงทุนในส่วนนี้ได้ เร็วแค่ไหนนะก็อาจจะเป็น ข่าวที่ออกมาเพื่อที่จะสกัดกั้นของ ustc นะเพราะว่าตอนนี้ ustc นะได้เพิ่ม Market Cap นะจาก สามร้อย นะครับ เป็น สี่ร้อยยี่สิบ กว่าล้านแล้วนะอ่าสี่ร้อยยี่สิบ กว่าล้านก็คือ Market Cap มันเพิ่มขึ้นอาจจะตรงนี้หรือเปล่าที่ปล่อยข่าวพวกนี้ออกมาเพื่อที่จะทำการสกัด ustc ไปก่อนเพราะคนเขายังเชื่อมั่นในส่วนของ ustc อยู่ว่ามันสามารถที่จะไปต่อได้ก็เลยต้องปล่อยข่าวร้ายๆออกมาเพื่อเป็นการสกัดนะครับไม่ให้มันพุ่งไปมากกว่านี้เพราะว่าแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่ามันพุ่งเกินไปมันจะเป็นอะไรที่ส่งเสริมให้ Terra ครับมีเงินทุนในการที่จะเข้ามาแบ่งปันส่วนในส่วนของชิ้นเค้กของตลาดคริปโตไปเพราะว่าบางครั้งอาจจะต้องให้รอให้ลูกพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin Ethereum พวกนี้ไปก่อนไอ้พวกนี้ก็เป็นไปได้นะอันนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะและก็ ขอสรุปเมื่อวานนะครับในส่วนของ Terra เนาะที่ เขาพูดคุยกันก็คือจะมีการเลือกตั้งครับจัดตั้งผู้ที่จะมาดูแลตรวจสอบนะครับต่างๆก็คือแบ่งแบ่งเสียงออกมาฝั่งประชาฝั่งชุมชนนั่นเองเพื่อที่จะให้ทำการกระจายเงินนะครับที่มีอยู่เนี่ยออกมาจัดการเพื่อทำให้พัฒนาระบบต่อไปแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปพัฒนาในส่วนไหนนะก็จะมีการเลือกตั้งในส่วนของหกคนขึ้นมานะเป็นคนที่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงครับแล้วก็มีการจ่ายเงินให้กับผู้ตรวจสอบประมาณ เดือนละห้า ห้าพันดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะเพื่อที่จะเป็นเงินเดือนหรือเป็นค่าตอบแทนเพราะว่าเขาก็คงไม่ทำงานฟรีเขาคงจะไม่ได้อยู่หรอกก็คือเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีส่วนของตัว proposal ใหม่ก็คือแปดแปดหนึ่งสามนะที่จะเกิดขึ้นในส่วนของคุณคิมได้ได้ทำเอาไว้เนาะในส่วนของลูกพี่ใหญ่หรือว่า เอ เอ็ม เอ เมื่อวานเองก็ต้องรอดูต่อไปครับว่ามันจะมีอะไรรายละเอียดอะไรที่แจ้งออกมาบ้างว่าจะเอาเงินในส่วนนั้นไปทำอะไรเนาะแต่คงจะไม่มี ไม่มีใครนะครับที่อยากจะให้ในส่วนของมีเกิดการมิ้นการ burn ขึ้นมา แต่ว่ามันก็น่าอาจจะต้องมีนะครับในส่วนของที่จะมิ้นเหรียญออกมาเพื่อซื้อตัว Bitcoin นะเราก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะให้ Bitcoin เนี่ยเอามาเป็นการค้ำประกันในส่วนของการ depeg เนาะก็ต้องยอมบ้างในบางครั้งนะครับเพื่อที่จะให้มันเกิดการพัฒนาต่อไปในอนาคตเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเพียงการบอกกล่าวข่าวสารในเรื่องของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย